จงพร้อมทำสิ่งที่วิญญาณของเธอชี้นำ หากเธอ อยากให้สิ่งที่เธอร้องขอเกิดขึ้น บ่อยครั้งเมื่อเธอร้องขอบางสิ่ง จากจักรวาล เธอจะพบว่า จู่ๆเธอก็เข้าสู่การเปลี่ยนแปลง เพื่อให้เธอพร้อมรับ สิ่งที่ร้องขอ เธออาจมีทัศนคติ หรือมุมมอง ที่สร้างพลังงานขัดขวาง ไม่ให้เธอดึงดูด สิ่งที่เธอร้องขอ จักรวาลจะส่งสถานการณ์นั้น มาให้เธอเปิดใจ และปรับทัศนคติทันที เพื่อให้เธอ ได้สิ่งที่เธอร้องขอ บางครั้ง เธอต้องละทิ้งบางอย่าง เพื่อให้ได้ ในสิ่งที่เธอต้องการ เธออาจต้องยอมละทิ้งความคิด เพื่อน กิจกรรมที่ไร้ประโยชน์ หรือความเครียด ไม่ใช่ว่าจักรวาล กำลังลงโทษ หรือทำให้ยุ่งยากขึ้น แต่ เป็นเพราะภายในตัวเธอ มีครูผู้อ่อนโยน และมีเมตตา ครูคนนี้ ต้องการมอบสิ่งต่างๆแก่เธอ เมื่อเธอพร้อม และเป็นประโยชน์สูงสุดต่อเธอ การร้องขอเงินทองมหาศาล อาจถูกยับยั้ง ตัวอย่างเช่น ถ้าเธอยังไม่พร้อม จัดการเงิน ที่ได้มา ตัวตนขั้นสูงของเธอ อาจส่งบทเรียนมากมายมาให้เธอ เพื่อปรับทัศนคติของเธอ ก่อนจะมีเงินก้อนโต เพื่อมาเกื้อกูล การเติบโตของเธออย่างแท้จริง ถ้าเธอร้องขอ เพื่อสนองอัตตาตนเอง จักรวาล จะเตรียมความพร้อมให้เธอ เพื่อให้เธอได้สิ่งนั้นมา แล้วไม่เป็นภัยต่อเธอ หลายคน ร้องขอชื่อเสียง หรือเงินทองมหาศาล ไม่ใช่เพื่อประโยชน์ต่อวิญญาณจริงๆ เธอจึงได้ สิ่งที่เธอต้องการล่าช้า พวกเธอร้องขอกันน้อยเหลือเกิน นั่นคือเรื่องน่าเศร้า ขณะเฝ้ามองจิตใจมนุษย์ ฉันเห็นขีดจำกัด ในมุมมองของเธอ เธอมองแต่สิ่งใกล้แค่เอื้อม เธอไม่ไขว่คว้า หาสิ่งที่สูงกว่านั้น มีหลายวิธีที่เธอจะมีมากขึ้นในชีวิต วิธีหนึ่งคือการใช้จินตนาการ เพราะจินตนาการคือพรล้ำค่าที่สวรรค์ประทานให้เธอ ทุกครั้งที่เธอจินตนาการว่าเธอมีอะไรสักอย่าง จงท้าทายตนเอง โดยจินตนาการว่าเธอมีได้มากกว่านั้น ถ้าเธอต้องการมีบ้าน รถ ชีวิตที่สุขสบาย เพื่อน คนรัก ความสัมพันธ์ในรูปแบบใดก็ตาม จงจินตนาการว่า เธอมีสิ่งนั้น และขยายจินตนาการนั้นออกไป จินตนาการสามารถพาเธอไปสู่จุดหมายขั้นสูง หลายสิ่งที่เธอฝันถึงมากที่สุด แม้แต่สิ่งที่รู้สึกว่าไกลเกินเอื้อม คือภาพจุดมุ่งหมายขั้นสูงของเธอ และชีวิตที่เธอจะเป็นเมื่อถึงฝั่งฝัน เธอร้องขออะไรได้บ้าง เธอสามารถร้องขอวิวัฒนาการทางจิตวิญญาณ และขอให้มีแสงสว่างมากขึ้น เพราะวิญญาณเธอจะใช้คำร้องขอเหล่านี้ ดึงดูดของขวัญที่ไม่คาดคิดเข้ามามากมาย แล้วเธอจะรู้สึกขอบคุณ เมื่อเธอได้รับของขวัญเหล่านั้น จงมีศรัทธาต่อตนเอง และเชื่อว่า เธอสามารถสร้างสิ่งที่เธอต้องการให้ปรากฏขึ้น จงมีศรัทธาต่อตนเอง และปล่อยวางความทรงจำของช่วงเวลาที่สิ่งต่างๆไม่ราบรื่น การทำเช่นนี้จะทำให้เธอเปิดรับความสมบูรณ์พูนสุขได้มากขึ้น ถ้าเธอต้องคิดถึงเรื่องในอดีต จงนึกถึงช่วงเวลาที่เธอมีพลัง และมีความสร้างสรรค์ ถามใจตนเองว่าเธอรู้สึกสมควรที่จะได้รับความเบิกบานและความรัก ซึ่งรอเธออยู่บนเส้นทางสู่จุดมุ่งหมายขั้นสูงหรือไม่ เธออาจเริ่มจินตนาการว่า เธอมีสิทธิ์ที่จะได้รับความเบิกบาน สันติสุข และความปกติสุขมาตั้งแต่เกิด จิตแน่วแน่ ความกระจ่าง และความรัก พร้อมส่งไปยังผู้ที่ร้องขอ จงขอให้เบื้องบน แสดงภาพจุดมุ่งหมายขั้นสูง และพร้อมที่จะเห็นค่าของขวัญต่างๆ ที่เข้ามาหาเธอในแต่ละวัน แม้จะเป็นสิ่งเล็กน้อยเพียงใดก็ตาม ยิ่งเธอรู้สึกขอบคุณสิ่งต่างๆ ที่ถูกส่งมาให้เธอ เธอจะดึงดูดสิ่งต่างๆ เข้ามาสู่ชีวิตได้มากขึ้น จงร้องขอ จักรวาลไม่อาจให้อะไรแก่เธอ หากเธอไม่ได้ร้องขอ จักรวาลรอให้เธอร้องขอ และเมื่อเธอเห็นว่า สิ่งที่เธอร้องขอได้เข้ามาสู่ชีวิต จงพร้อมที่จะรับเข้ามา เมื่อโอกาสมาถึง จงคว้าไว้ จงซาบซึ้งขอบคุณจักรวาล แล้วเธอจะสร้างสวรรค์บนดินขึ้นมา